จริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าลูกเป็นใครอะไรยังไงไม่รู้แต่ว่าเป็นลูก เรามีลูกคนเดียวเนาะ
ปกติจะทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ
ก็มีคือเรามีกิจกรรมร่วมกันทุกๆวัน
สรุปแล้วลูกใคร <laughs> เดี๋ยวนะครับทุกท่าน อย่าเพิ่งเบื่อกับข่าวนี้นะครับผม ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับผมเราจะมาดูพฤติกรรมของเขาว่า เขาจะนำเสนอเรื่องราวของเขา เป็นอย่างไรนะครับ รู้สึกว่าเทปนี้จะพูดเกี่ยวกับ ลูกนะครับผมลูกใครไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมาฟังกันก่อนนะครับแล้วเราก็จะวิเคราะห์ไปร่วมกัน นะครับคอมเมนต์ก็ทุกท่านก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม คอมเมนต์ด้วยเหตุผลวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะฮะ
ทุกวันแล้วก็น้องจะมีกลับจากโรงเรียนก็ จะคุยกันในรถว่าวันนี้ลูกจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเริ่มบางง่ายๆก็คือกวาดบ้านถูบ้าน ล้างห้องน้ำ เช็ดโต๊ะเช็ดเนี่ยเช็ดโซฟาต่างๆแล้วก็พอโตมาหน่อยก็มีการล้างแอร์เพราะแอร์ที่บ้านมันเยอะเพราะว่า
อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้เทพล้างอะไรนะล้างห้องน้ำ ไอ้ล้างแอร์ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าล้างห้องน้ำมันก็อุ้ยรู้สึกว่าจะ ลดระดับเกินไปหรือเปล่า
จะได้บอกลูกว่าก็ต้องฝึกล้างแอร์เป็นลูกผู้ชายก็ต้องทำเป็นคือพ่อปีนขึ้นไปเอาแอร์ข้างบนอะที่แผงแอร์ต่างๆเนี่ย แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดเนี่ยเพราะมันหลายตัว แอร์ที่บ้านเป็นหลายตัวแล้วก็เสร็จแล้วก็สุดท้ายก็มาล้าง ขุดดิน ขุดดินนี่ขุดตั้งแต่4 ขวบนะ3 ขวบกว่า4 ขวบขุดดินคือขุดดินคือใช้จอบจริงๆนะจอบเหล็กใหญ่ๆเลยนะ ไม่มีแบบว่าโอ้ยของเด็กขุดสองสามทีพอไม่ใช่นะฮะ
แล้วพ่อก็จะชอบอัดคลิปนะสมัยก่อนแม่เขาบอกอัดทำไมนักหนารู้ว่าอ๋อไอสิ่งที่อัดทำให้มันมีประโยชน์ในตอนนี้
คือไม่แต่ไม่ ใช่หมายความว่าให้ลูกทำคนเดียวนี่คือทำด้วยกันกับลูก
อืม
คือเราขุดดินตั้งแต่เตรียมต้นไม้ขุดดินแล้วพร้อมกับเตรียมขุดดินแล้วปลูกต้นไม้จนสำเร็จแล้วรดน้ำต้นไม้แล้วลูกจะบอกว่า
แม่นั่งก่อน
yes อย่างนี้ทุกครั้ง
คือการเลี้ยงดูลูกก็เราก็เลี้ยงดูปกติอะเนาะ
คือเราลูกเป็นลูกคนเดียวแต่เราก็เลี้ยงดูลูกเพราะว่า
อืมไปปกติ
สิ่งที่สำคัญถ้าใครมีลูกมีหลานนะต้อง
ก็ทำกิจกรรมร่วมกัน
ตั้งแต่3 ขวบให้รีบทำจนถึง6 ขวบ7 ขวบ8 ขวบต้องทำงานบ้านเพื่อให้เขามีความรับผิดชอบที่สำคัญสิ่งเราจะได้คือเราจะได้ EF ถ้าแปลถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก executive function คือสิ่งที่เขาสามารถยับยั้งชั่งใจในวันข้างหน้าได้สามารถเข้าและออกอบายมุขต่างๆได้สามารถหยุดยั้งคือสิ่งที่ชอบเนี่ยอย่างสมมติว่านั่งเล่นเกมเนี่ย น้องไนท์วันนี้ทำการบ้านก่อนน้องไนท์หยุดทันทีเลยน้องไนท์เท่านี้เท่านี้ก่อนนะไปอาบน้ำนะหยุดทันทีเลย
สรุปแล้วคือเล่นเกมเป็นนิด ใช่ไหมใช่หรือไม่ เล่นเกมประจำ นะครับอุ้ยขนาดนั้นเลยเดี๋ยวนี้เอาไหนบอกว่า ผมเชื่อเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นเทพเป็น ลูกพระพุทธเจ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าไม่น่าจะติดเกมนะไม่น่าจะไม่เล่นเกมเลยนะ ไม่น่าจะใช่นะถ้าอย่างนั้นนะเอาจริง แต่ผมเห็นอยู่หลายเทปนะที่แบบกำลังเล่นเกมอยู่ไม่หยุดนะเช่น ทานข้าวเที่ยงเสร็จอะไรอย่างเงี้ย เล่นเกมปุ๊บบอกให้หยุดก็ไม่หยุดนะครับผมอยากจะคุยด้วยอยากจะสัมภาษณ์ก็ไม่ได้สักที
ไม่มีงอแงไม่ยอมไม่มีครับไม่มี คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเลี้ยงดูลูกมาเป็นการ
ที่สำคัญน้องสามารถแยกได้ในขณะที่เล่นเกมก็สามารถตอบคำถามก็ทำได้
นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัว คืออย่างน้อยเราลูกถ้าเรามีลูกมีหลานนะฮะก็นี่สำคัญนะครับคือว่าเราไม่สามารถให้เราต้องฝึกแต่เด็กๆอ่ะฝึกแต่เด็กๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะติดตัวไปจนชั่วชีวิตนะฮะ เป็นการพัฒนาสมองส่วนหน้าถ้าใครเป็นแพทย์เนาะก็จะเข้าใจ สมองส่วนหน้ามีหน้าที่ในการยับยั้งชั่งใจ ได้เหตุด้วยผลต่างๆนะอยู่ที่สมองส่วนหน้าเราสำคัญนะครับ
แต่ตอนนั้นลูกน้องก็ยังไม่ชัดแต่ว่าเราก็เริ่มสงสัยว่าช่วงที่แบบพ่อทำกิจกรรมร่วมกันก็น้องเห็นอะไรน้องก็จะหยิบมาสอนใช่ไหม
อ่า มาก่อน
อย่างขุดดินเห็นอะไรที่แบบเป็นข้อทำได้น้องก็จะหยุดมาสอนเห็นใบไม้ก็หยิบใบไม้ขึ้นมาคุยกับพ่อถามข้อธรรมะกับพ่อแล้วก็
คือถ้าทางโลกคือทางโลกคือพ่อ
แปลก
จะเป็นหน้าที่สอนลูก
ๆอืม
แต่ทางธรรมเนี่ยลูกจะมีหน้าที่สอนพ่อ ผัดกัน
สลับกัน
สลับกันตั้งแต่3 ขวบก็จะสอนให้คุณพ่อนั่งสมาธิทำจิตใจให้เพลิดเพลินนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธเนี่ยลูกก็จะเริ่มสอนก็มีคลิปเสียงนะ มีคลิปเสียงนะครับตอนตั้งแต่3 ขวบแล้วครับมีคลิปเสียง
อืมไม่หมด
ถามว่าโอ้พ่อแม่สอนลูกไหมอ่านไม่ออกเลยครับเป็นเด็กๆอ่านไม่ออกอ่านหนังสือไม่ออกเลยตอนนั้นอยู่ปอนุบาลหนึ่งประมาณเนอร์เซอรี่อนุบาลหนึ่งครับเริ่มสอนพ่อแล้ว คือของแม่จะนั่งสมาธิอยู่แล้ว
ถึงบอกว่าโชคดีที่พ่อเป็นคนชอบอ่านด้วยความว่าเรามีลูกคนเดียวด้วยนะพ่อก็เลยชอบอ่าน
คือเราอัดเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะที่ระทึก
ขณะ
จะอ้างว่าน้องยัง อ่านหนังสือไม่ออก จะไม่สอนธรรมะไม่ได้ ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกเอาจริงเด็กเขาใช้ความจำ เช่นเราบอกเราพาเขาพูดเห็นไหมล่ะพูดประโยคนี้ประโยคนี้นะเขาก็จำครับผมเขาก็จำเขาพูดได้เขาพูดตามแล้วก็อัดคลิปเสียงไว้ได้ไม่ยากนะครับผมถ้าจะทำจริงๆอ่ะ นะครับ เด็กสมัยเนี้ยฉลาดเยอะแยะนะครับผมพัฒนาการเร็วด้วย นะครับไม่แปลกนะครับผมไม่เกี่ยวว่าต้องอ่านหนังสือออกนะที่จะสอนธรรมะที่จะพูดธรรมะได้ นะครับ เอาพูดตรงๆอ่ะลองเอามานั่งในไลฟ์สดแล้วก็สอนธรรมะคนเดียวที่ตอนเนี้ยอยากจะรู้เหมือนกันแล้วว่าจะสอนได้จริงหรือเปล่า
ขนาดช่วงที่ท้องเนี่ยซาวจนหมอเลิกแบบ
ตอนอยู่ท้องก็อุลตราซาวด์ทุกๆ10 วัน คือจนคุณหมอสุชาดากลายเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็คุณหมอจะไม่คิดค่าอัลตราซาวด์
ซาวเยอะ
ครับผม
ดูมีแบบทุกพัฒนาการของน้องเลยนะ
ทุกพัฒนาการแต่เด็กๆนะแต่หัวจะโตมากเลยนะหัวโตมาก
พัฒนาการตั้งแต่ในท้องอ่ะตั้งแต่แบบ
ถ้าใครว่าน้องมีปัญหาเรื่องจิตไหมเนี่ยต้องมาดูที่บ้านครับ ผมจะบอกตรงๆนะผมครอบครัวผมเลี้ยงลูกอบอุ่นกับหลายๆครอบครัวนะครับพูดตรงๆ เราเลี้ยงลูกอย่างมีคุณภาพ ผมไม่เคยตีลูกนะ
อืม
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยตีลูกเลย
ตีเทพไม่ได้นะครับ ถ้าตีนี่บาปหนักเลยนะครับผมตกนรกหลายขุมเลยนะ
แต่ใช้
ต้องให้ใช้เหตุผลในการคุยกันแต่บางทีเวลาเขาสอนเราเขาก็มีเหตุผลในการบอกเราเหมือนกันว่าโน่นนี่นั่นอะไร
เหตุผล แต่ก็ดุลูกนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ดุเลยไม่ใช่ตามใจไม่ใช่นะฮะคืออันนี้ไม่ได้นะ ตอนนี้อาบน้ำก่อนนะอย่าเพิ่งไปเล่นอะไรเงี้ยฮะ ก็มีต้องให้เหตุผลนะครับแต่ว่าไม่เคยไปตีลูกหรือไปทำร้ายลูก
อ๋อมีดุลูกด้วยหรือยังไงนะ เอาจริงนะผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้วิเศษนะครับผม โดยอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้านะครับผมเป็นเทพเป็นอวตารอะไรมากงมาเกิดแบ่งภาคอะไรกันมาเนี่ยนะ คือถ้าเกิดว่าน้องเขาเข้าถึงสมาธิจริงๆอะนะครับผมเนี่ยสอนคนนั่งสมาธิใช่ไหม น้องเขาก็ต้องแบบรู้หมดสิใช่ไหมล่ะอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนยังไงอย่างเงี้ยจะมาโดนแม่ด่าแม่ว่าไม่ได้น้องก็ต้องรู้หมดทุกอย่างสิครับผม สภาวะจิตไงเห็นไหมบอกว่าอะไรนะไปดูสภาวะจิตคนนั้นคนนี้อะไรทำนองเนี้ย ยังไง นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องมีธรรมะตั้งแต่3 ขวบบ่ที่บอกว่า3 ขวบสอนธรรมะพ่อกับแม่แล้วเนี่ย เขาก็ต้องรู้หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับจะให้พ่อแม่บอกสอนหรือให้พ่อแม่บอกว่าตอนไหนอาบน้ำอันไหนควรไหนไม่อาบควรไหนเล่นเกมตอนไหนควรไม่เล่นอะไรทำนองนี้คือมันไม่ใช่แล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย สรุปก็คือพ่อแม่สอนทุกอย่างหรือเปล่า สอนบอกทุกอย่างไหม นะครับ <laughs> รู้สึกว่าเริ่มยิ่งพูดเยอะเริ่ม ยิ่งย้อนแย้งกันนะครับเอาจริง นะก็ฝากให้พี่น้องชาวพุทธช่วยกันพิจารณาด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ